สบายดีสวัสดีค่ะพีพีเอฟทีทุทุานวันนี้นะทุกคนเป็นวันที่เงินออกถูกอาทิตย์เนะแต่ทุกคนที่ได้เงินมากก็โอ้โหบอกเลยว่าทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นเนาะเพราะว่าถูกวันเสาร์ตอนเย็นน่ะจะไปรับเงินนี้พี่คนนี้ได้มาแล้วเนาะนับเงินโอ้โหแบบนับเงินแบบยา่างพางภุ่มใจเลยนะพอ,อยังหูบเพราะว่า เงินออกตรงเวลาไดโอ้โอีก้อมคือบางคนก็อาจจะไปว่าเว้ยเหตุงา,หงานเหตุงานเมื่อหนึ่งสิบสองชั่วโมงเนาะแต่ละคนอ่ะบางคนก็อาจจะบ oh ่คอยบ oh ่คอยเมื่อยกับบได้เหตุนเนาะบางคนก็อาจจะได้เหตุแต่สําหรับอ่อนกัแฟนเห็ดทุกวันขอให้แคมีโอก็ดีใจแล้วจ้านีนอแด่อ่อนก็นได้ไปต่อคิวรับเงินนะเพราะว่าต,ต้องต่อคิวนะทุกคนจนมากจะบบจะ ส่วนหมากอนะ่ะที่เห็นนะคือส่วนหมากจะมีแต่คนผาเนะผู้ชายผู้หญิงนะทีต่อคิวอะ่ะคนเล่ามีบก,กี่คนเนาะบางคนก็นอาจจะหายคนอื่นเขาหลับนี่ผู้นี้พี่คนนี้ก็ได้มาแล้วเนาะแต่แล้วกเก็บเข่ากระเป๋าหยิมเปย์เป,ย,เปย์แทบแห้งบรินะเลยนับเต้นพร้อมเนาะโอ้โหบางคนใดก็เต้นแบบความดีใจนะทุกคนอ่อนบอกเลยว่าความดีใจเนาะความดีใจอะไรก็ตื่นเต้นเพราะว่าเงินน่ะ คนไพิผนออกห้ตรงเวลาเป๊ะๆเ,เลยเนาะถูกวันเสาร์ตอนเย็นผลจะออกห้โอ้ก็มีตั้งแต่วันจันทร์ถามีงานลายเนาะตั้งแต่วันจันทร์หอดวันซุกวันเสาร์กะเหตุถึงหาโมงกะพ่อเนาะแต่บางคนก็อาจจะงานบ่มีอ่ะแต่ไปเห็ุเป็นวันอื่นแทนเนาะบางครั้งงานมันบ่กเขาคนะได้่วงนีอ่อนกะรูซึกว่า ดีใ,ใจร้ายนะทีแบบว่างานเขาแลาวเฮากันได้เห็ดทุกทุกวันได้เห็ดโอทุกทุกวันวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงคืออ้อนบอกเลยว่ามีความสุขมากๆเลยเนาะทีแบบได้เห็ดงานได้เห็ดงานได้วันแถมยังมีโอ้ทุก,ท,กทุกวันอีกเลยอ้อนกับต้องขอ้อขอบคุณคนไทยนอกาขอบคุณเจ้านาหนะ้าที่รับเขามาทำงานแล้วก็ มีงานไหนเห็ุมีโอไห้เห็ุทุกๆวันนั่นแหละเป็นสิ่งที่แบบปาปลื้มใจมากๆเนะาะว่าจะเป็นคนล่าคนไทยส่วนหมากาจะเป็นคนแต่พวกแรงงานเนาะทุกคนพวกแรงงานเล่าแรงงานพมา่าเนาะที่แบบดีใจนะก็คุยกันโอ้ยวันนี้แบบสกินยังดีเนาะเงินเดือนออกแล้วเงินแบบรายวันออกและนะ้วเนาะคือถามาทามาความภูมิใจนะ มันมีอยู่แล้วเนาะแหละบางคนก็เอา็ำงานมาเมื์เมยวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงเงินเดือนออกไปหาสื่อยังกินดีกว่าเนาะอาเอากระต่อคิวกันไปนะไปหาสือยังกินแสบๆดีกว่าเนาะปลาเผาบ่อตัวหนึ่งตัวละรอยเนาะกินสองคนสามคนกันไปเนาะเพราะว่าป้าเผามันกระตัวใหญ่เนาะอ่ามันเป็นป้านิ่นหรือป้าอย่างนี้แหละบางหางก็เป็นป้านิ่นบางหังก็เป็น ป้าอย่างนอ้ชี้สมๆมานะทุกคนอ่อนกระเอิญบ่เป็นต้องคอโถษคอไผ่เดือจา้ามีทั้งป้าเผามีทั้งมีหลายอย่างเนาะแล้วแต่คนสีอ่าแล้วแต่คนที่จะกินเนะาะบางคนก็นอาจจะกินมูกะทาอ่าเนินเดือนออกแลวไปกินมูกะทากันดีกว่านาะเฮยอยังประมาณนี้โหอ่อนบอกเลยว่าทุกๆคนที่ขืนไปรับเงินนะมีทั้งแบบ ยิ้มแยมแจมใสแล้วเบิ่งคนรับเงินมาแล้วเนาะรับเงินมาแล้วก็ยิ้มเปย์เปยดแถมยังติดนำโอ้โหโอ้โหบางที่ทุกคนที่ออนยืนอยู่นะเนาะมีคนรับเงินมาส่วนมาไม่แต่ยิ้มมากมากเลยนะความภูมใิใจเนาะทุกคนความภูมใิใจที่เงินออกตรงไปเปะของเห่าแล้วเจ้านายกะเพิ่นกะใจดีเนาะเจะ้านายเพิ่นกะใจดีออกให้ลูกน้องทุกทุกวันเสาร์ทุกอาทิตย์เลยนอกิ่นออกให้โอ้แต่ละคนกะ คุยกันนอเนาะแต่อ่อนน่ะผู้ภาษา่นเอาภาษาเข้ามานะเพิ่นก็เว้ากันตามภาษาเพิ่นนอหละเนาะนี่อ่อนกระทือใบไ,ไปอ่าเข้าเอินอาใบใบงานเนาะเกี่ยวกับเกี่ยวกับหลายๆอย่างอ่ะนะทุกคนเกี่ยวกับงานนี่แหลวะว่าเมื่อน,นี้เข้าเห็นงานได้จักตัวจกักโตเนาะแล้วเฮ้าก็เห็นงานตั้งแต่จกัจกโมงหอดจักโมง เหตแต่วันที่ท่าไดเท่าได้เนาะผลกายเขียนจุดไปในใบรายงานบางคนกับมี่บางคนกับโมี่ทำงานหน่อยกับบุคอยได้มีจะมีสมัญญาเนาะพี่คนไทยเพิ่มมาคอยถามแต่ละเมื่อว่ะวันนีได้คิโต้วันนีได้คิโตเนาะ่นจะคอยถามนี่ละต่อคิวไก่ถึงคิวอ่อนลวจ้าเลยอีกได้คิวเติอบอยู่เนาะคน คนใดก็มีแต่ดีใจเบิดยิ้มเปื่อยเปิด,ปดโอ้ยอ่อนก็นคือกันอ่อนกันยิ้มกันเนาะความทีความทีแรงงานเขาเนะบ่มียังทีจะอันนั้นเห็ดงานว่าเมื่อยแล้วเงินเดือนอกอกตรงเปะๆแถมย่งแบบมีโอทีทุกๆวันนั่นแหละคือความภูมิใจของแรงงานเนาะของแรงงานย่างพวกเขานะทีได้มีเจ้านาย่ดีๆได้มีแบบงานดีๆขาเห็ดเนาะ คือแขนนี้กับมีความสุขแล้วเนาะบ่คอยย่างหลายแนมไปทางล้างกันเนาะเห็นลูกทางลูกสาวหลูกชายเนาะเอาเงินให้แม่เบิร์ดได้ทุกคนบอได้เก็บไว้พ่อบาทแล้วแต่แม่สิให้อาทิตย์นี้เท่าไรเท่าไรนะโอ้ออนเห็นแล้วออนดีใจเนาะแล้วก็บ,บ้างคนก็นอาจจะเส้นน้ำแบบ แม่ขา่าพ่อขา่าเนาะเส้นตอนนั้นตอนนี้กะวันเสากะจังได้ใจเส้นกินนะนะทุกคนสิบบาทศ้าบาทแต่ละเมอแต่ละเมอเนาะกะสะสมกันไปเลยเวลาเงินเราเขากะเอาหายนี้เนาะคือพี่เสือชีสมคนนี้เนาะกับเป็นคนพมาอาบูจางกันนะคือคนในโรงงานนะอาบูจางกันเบิรนะ์เนาะแต่ว่าแต่ว่าคนมันอะคนละสายงานนะนะทุกคนงานแต่ละงานบ่คือกันดีแล้วเนาะพลต่อแทนของคนไทยที ่าตอบแทนเฮาโดยเฮาเหตุงานมือหนึ่งสิบสองชั่วโมงเหมือนกันตอบแทนโดยเงินสิ่งที่ทุกคนต้องการเนาะคือมีเงินเท่านั้นเนาะนี่แหละทุกคนอ่อนกับต้องขอขอบคุณในายเดอร์จ้กขอบคุณคนไทยเนาะขอบคุณเจ้าหน้านที่ใจดีแหละกะมีเมียตาทอแรงงานพวกเฮานะค่ะเฮาบ่มีเพิ่นเฮาก็คือสี่บ่ได้บ่ดด้ชีวิตคือสิบ่ไดดีขึ้นขนาดหนีนะทุกคน นี่แล้วเนาะลายใดทีออนใดอันนี้อ่อ,อนบริวอวดบอกเลยเนาะอ่อ,อนบริวอวดอันนี้คือดแต่ละอาทิตย์จะบาเท่ากันเนาะเพราะว่าบางบางอาทิตย์ก็มีโอบางอาทิตย์ก็บริเมีโอพร่าเป็นงานโรงงานจ้าโ okay, อเคเนาะทุกคนคลิปนี้เนาะทีออนใดไายตอนทีออนไปหลับเงินมานะคือความภูมิใจและความแบบลายๆสิงหลายๆอย่างเนาะอ่อนบอกเลยถ่าประเทศ ลาวเมียนมากัมพูชาบ่าามีประเทศไทยนะคือแบบบ่อยากสิคิดว่าชีวิตจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าถึงขนาดนี้เพราะว่ามีประเทศไทยนี่เลยนะทีะเขตไทยพวกเฮาเนาะพวกแรงงานเฮาเงียบเงีงยบเตรมใช้ยางเตรียมทีแล้วบ่ได้รับแค่พวกเฮาเนาะทั้งครอบครัวทั้งบ้านญาติพี่น้องกะได้รับส่วนหนักน,นํานะโอ้โหอ้อนบอกเลยว่าการที่มีประเทศไทยนี่คือ เป็นทางเลือเดียวเลยกัเป็นคนไทยประเทศเดียวที่ลับผัวเข้าเขามาเห็นงานโดยที่ผัวเข้าบม่มีอ่าฟีมือหรือบอม่มีความสามาีหยังนนเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยินดีที่จะซอนเฮ่าในแบบที ในแบบงานของเพิ่อนะนะอ้อนกะสองก็ขอบคุณในลายเดอ้อจาขอบคุณอีกั้างเนาะคือบุญคุณข้งนี้นะบุญคุณในปฏิททยเหตุห้ทางแรงงานเล่าและงานอน่าเงียนหมาเนาะที่เหตุห้ยมีอยู่มีกินหนมีเหตุห้ยชีวิตก็คงขอบข้วความมุงเฮาอยู่ดีกินดีททุกวันนี้คือพน้นพ้นนี้คือกะก็สัญญาเนาะจะเหตุงานไหนเต็มที่อย่างดุมันขยันมันเพียรเนาะ บอกอียังอียังก็เฮากับเฮ็ดตามเพิ่นทีเพิ่นทีเพิ่นว่างไว้ทีเพิ่นอ่าทีเพิ่นสร้างมากเนาะฮาเล่ทุกคนเป็นพลทีต่อแผ่นแล้วโชคดีกับหันก็คือมีเจ้าหน่ายทีดีเจ้าน่ายทีใจดีเนาะเฮ็ดออกเงื่อนเดือนห้หลวงน้องต้งเป๊ะต้งเป๊ะถุกอ่าถูกวันเ้าเนาะโทษคนทีได้รับกระุกใจคนที่ห้กระชุกใจขอขอบคุณในาลเดอจ้จะ เช่นาจากคลิปนี้อ่อนกับตองคอโตัวลาไปเพียง่นนี้เดอ้อจ้ะถ้าเ่าพิาพขาดประกันใดหรืออยากแนะนำเมียงให้อ่อนกับสามารถคอมเมนต์ใตค้คลิปของอ,อ่อนใดเด้อเนาะอ่อนจะไดหลับพิจารณาไปประปรุงแก้ไครให้มันดีขึ้นโอเคอาจากคลิปนี้อ่อนกับตองขอโตัวลาไปเพียง่นนี้เดอ้อจ้ะขอขาะเขาพู่พีพีเอสซีที่รับชมรับฟังและบเป็นกําลังใจให่งอ่อนในหลายเดอ้อจ้ะไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ